สวัสดีครับในเช้าวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรเพื่อนแห่งพระคุณเหล่ากลางยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อสอง พระคำได้กล่าวไว้ว่า มีสิ่งสามานอย่างหนึ่งที่ข้าพเจ้าเห็นภายใต้ดวงอาทิตย์และสิ่งนั้นหนักแก่มนุษย์ คือมนุษย์คนใดที่พระเจ้า ประทานทรัพย์ สมบัติสิ่งของและ ยศถาบรรดาศักดิ์ให้ จนสิ่งใดๆที่เขาปรารถนา สำหรับตัว เขาก็ ครบไม่ขาดเลยแต่พระเจ้าไม่ได้โปรดให้เขาชื่นใจในสิ่งนั้น คนนอกบ้านนอกเมืองกลับมาไปชื่นใจใช้เสีย นี่ก็อนิจจังและเป็นความทุกข์อย่างร้ายแรงเอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ สิ่งของในโลกนี้ล้วนอนิจจังพระเจ้าทรงย้ำเตือนเราเสมอว่าสิ่งของโลกนี้เป็นของพระเจ้าเราเป็นในฐานะผู้ครอบครองหรือเป็นผู้อารักขา เพียงแต่ชั่วคราวแค่นั้นเอง เราจึงมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ที่เราจะรู้ว่างานไหนที่พระเจ้าให้ความสำคัญในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟังและมีเหตุผลใดที่พระองค์ทรง ให้ข้าพระองค์ได้มีประสบการณ์ในเรื่องทุกเรื่องและก็ดำเนินชีวิตในการเชื่อฟังอย่าง มีเหตุผลและก็พระเจ้าทรงนำเหตุผลเหล่านั้นเพื่อที่จะใส่ในพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วก็ใส่ในชีวิตของเราที่เราจะไม่มีเหตุอันใดที่เราจะไม่เชื่อฟังและยำเกรงพระเจ้า สำหรับเหตุผลหลายๆคนที่ในโลกนี้ที่ไม่ได้คิดว่าเหตุผลเหล่านั้น นำข้าพระองค์ทั้งหลายออกจากทางของพระเจ้าแล้วก็เป็นเหตุผล เดียวที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าและเป็นเหตุผลที่จะนำหลายๆคนเหล่านั้น พึ่งพาตัวเอง แล้วก็ เป็นเหตุให้เราที่จะไม่กลับใจแล้วก็ยอมจำนนกับพระเจ้าวันนี้เราจึงอธิษฐานพึ่งพาพระองค์เจ้าและขอการอวยพระพรในกิจการงานอวยพระพรในงานรับใช้ในงานพันธกิจทุกอย่างที่พระองค์ทรงใส่ในชีวิตของข้าพระองค์และเป้าหมาย ในพระเยซูคริสต์จึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับขอพระเจ้า